ด้านนอกให้ด้วยครับ ตอนนี้ผมจะปิดสังกะสีแล้วครับ อีก 30 นาทีผมจะจำหน่ายตั๋วนะครับ อีก 30 นาทีครับ อีก 30 นาที ตอนนี้รถที่ไม่มีส่วนเกี่ยวข้องนะครับนำออกด้านนอกให้หน่อยครับ ตอนนี้ถ้าปิดแล้วไม่ได้เปิดอีกนะครับ ขอบคุณครับ
ครับผมนะครับผู้ใดบ่ท่านนี่ครับผมบอดก่อนบ่ครับ โอ้ยขอเสียงปรบมือดังๆต้อนรับน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงเลยครับ
เช็คเช็คเช็ค ขออนุญาต
เพลงใหม่อุ๋งอิ๋งเร็วๆนี้ครับผู้บ่าวคนแรกนะครับอันนี้หยิบมาเพลงผู้ชายคนแรกครับ
อายคือผู้ชายคนแรกที่ให้กำลังใจอยู่ หากบ่มีอายบ่ฮู้สิเป็นจังใด อายคือผู้ชายคนแรกที่ทำให้เหงาในหัวใจ เมื่อยามห่างไกลหัวใจยังคงคำนึ
ขอบคุณบ้านฮักโจยุวนินครับนี่
ง ยามน้องหลับตาลงภาพยังคงติดตาบ่ลืม ว่าครั้งต้องเหงาเศร้าซึมก็คิดถึงอาย ยามความเหงาประดัง นั่งกอดเขาห้องไห้ ไกลห่างกันเพียงใดน้องยังบ่ลืม ต้องห่างกันไกลหมดทั้งหัวใจน้องอยู่กับอาย จะเหงาเพียงใดแต่บ่มีใครได้ใจน้องมา นับแต่วันที่จากอายมาส่งแต่ฟ้าส่งใจไปเคียงข้าง รักบ่มีวันจางผู้ชายคนแรก ขอบคุณทุกกำลังใจในการกันค่ะ ขอเสียงคนมักม่วนดังๆเลยจ้า
ฝ้าวมาจับมือเด้อพี่น้องเดี๋ยวขึ้นเวทีใหญ่มันสิบ่ได้จับมือมันสิบ่ได้เห็นใกล้ๆแบบนี้ ขอบคุณกำนันแก่ด้วยนะครับกำนันแก่อยู่ใช่หรอกำนันแก่ ลูกพี่ผมมาครับกำนันแก่
ห่างกันไกลหมดทั้งหัวใจน้องอยู่กับอาย จะเหงาเพียงใดแต่พอมีใครได้ใจน้อง ขอบคุณค่ะ นับแต่วันที่จากอายมาฝากกับฟ้าสนใจไปเคียงข้างรักบ่มีวันจางผู้ชายคนแรกอีกรอบโอ้ห่างกันไกลหมดทั้งหัวใจน้องอยู่กับอาย เหงาเพียงใดแต่บ่มีใครได้ใจน้องลาย นับแต่วันที่จากอายมาฝากกับฟ้าสดใสไปเคียงข้าง รักบ่มีวันจางผู้ชายคนแรก รักบ่มีวันจาง ผู้ชายคนแรก ขอบพระคุณนะคะ
ขอบคุณทุกกำลังใจครับขอบคุณแฟนๆทางที่กำลังรับชมไลฟ์สดด้วยครับร่วมและเป็นหมื่นกว่าคน คนไหนบ่ทันได้เข้ากลุ่มนะครับรีบเข้ากลุ่มได้เลยครับ4 บัตรจับตัวกันได้เลยครับ อ่อนซ้อนอีสาน2 รถบัสจากกทมที่ไหนครับ ขอบคุณมากนะครับมา2 รถบัสแล้วก็นะครับจับกันนันกงอีก1 รถบัสทัวร์จากบุรีรัมย์กำลังเดินทางมาจะถึงนะครับ ขอบคุณหลายๆครับนี่โอ้ยบันหักโจอยู่วันนี้10 ปีลำเศร้าปีลำมีบันหักน้ำมูเลยวะ
ป้าดพ่อโจพี่ปานหักบอก
มีแล้วเนาะ
ป้าดโจ
นึกว่ามีแต่บันสั่งไหม เห็นหัวหน้าเขียวบันไดด้าลูกน้องบันไดก็ไม่ได้สั่งกันบ่แม่นเด้ กระบอกกันย้อนหักเนาะแม่นบ่ ลังเทียบว่าหายไรก็บื้อใจเย็นหลายก็พูดนั่นพูดนี่พูด ไปในทางบ่ดี บอกคือเขียนกับมันใช่เนี่ยมันต้องมองในมุมบวกสิ มันยังแมนอ้าวอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงเนาะนะครับ
ค่ะ
เมื่อนี้ดีใจครับรถแห่หน่วยหนึ่งหน่วยสองพี่น้องมีกันมีงานว่าจ้างได้เลยนะครับเจ้าภาพหลายๆเจ้าอยู่ในนี่ก็มีได้เพิ่นจ้างไปแล้วก็มี
จ้ะ
เนาะขอบคุณหลายๆครับศิลปินสาวน้อยเพชรแพงแล้วก็อีกเวทีหนึ่งครับนั่นรถแห่กันที่ออก
เสด็จแบน
อันนี้เป็นเวทีของสาวน้อยเสด็จแบนนะครับอีกหนึ่งเวทีเวทีหลักอีกก็มีอีกครับมือแรงนะครับพี่น้องอยากว่าการว่างานอยากจ้างการจ้างงานสาวน้อยวงไงติดแล้วรถแห่ติดแล้วมีอีกครับสาวน้อยเสด็จแบนครับว่าจ้างได้เลยนำโดยชมพู่เพชรบ้านแพงกำลังดังในติ๊กต็อกครับผลงานเพลงผัวป่ากำลังโหลดได้ยินป่ะครับเพลงนี้ แม่นแล้วมูเจ้าสิป่าผัวเนาะ
เอา
แม่นป่าผัวหรือผัวป่า ผัวป่ากะงามโลดบริเป็นโสดกะงามเลยเพิ่นว่าบริเงินเด้อซ้ำผัว
คนมันซัวๆถิ่มเฮาไป
หาไม่มันบ่ยากเอาซ้ำสากก็ได้ตัวพะนะ เอ้ยเพลงกำลังดังในติ๊กต็อกนะครับน้องชมพู่เสดิร์ดแบน นะครับขอบคุณผู้นะโอ้ยนั่นนะเอามาเข้ามาอยู่ใกล้ๆปั๊มขึ้นเวทีไงเราสิบ่ได้เห็นนะครับ ครับโอ้ขอบคุณหลายๆครับ นั่น พี่น้องทางกทมมาหลายจังหวัดมาจากประจวบสระบุรีราชบุรี กับอุปาเจลิลี่
โอ้ยแม่ แม่ลิลลี่กับแม่ซาซ่าก็มาด้วย
นี่ละเหตุผลเมื่อนี้ท้องฟ้าสว่างเลยครับแม่แรงมากครับนี่
เดี๋ยวสดเพิ่นแม่
ฮะ
สดเพิ่นแม่บ่
วายสุดเพิดนี่ละพอบุญบานมาไว้นี่ครับ
โอ้
มาหานสาวนั้นว่ามีฝนแท้แน่นอนไปขอปูวัดโนนมแก้วไว้แล้ว2 มือ ปิดวงมาหันขอเพิ่นมือเดียวหัน6 ทุ่มแม่ฝนมาเลยมาหัน ไปไวเมื่อวานเลยไปขอเพิ่นขอตัก2 มือเด้อหลวงพ่อหลวงพ่อใหญ่สะดอกขอ23กับ24บ่ให้มีฝนเด้อสะดอก เป็นอย่างเวทีขึ้นมาซาวัดที่พี่น้องมันถือฝนเมื่อก่อนนี่ กับฝนตกตี 5จนฮอด7 โมงเช้า ว่ามันน้ำสิท่วมโดมโอ้ปาดโอ้ยโอ้โอ้
ปลาน้ำมันใบม่วงแต่เสาแต่คำแท้
จ้า ครับอันเอียงก่อนครับ11 21มีนาพอกันสาวน้อยเพชรบ้านแพงวงใหญ่เนาะอยู่บ้านไหนครับโอรสแห่หน่วยหนึ่ง บ้านเราโพ น้องโกเขานี่บอกเราโพน้องโกน่าเห็นบ่ นั่นโอ้ยเพื่อนเราคนเสือโอ้ยเอาไปให้ยังนุ่มโจนุ่มโจรวยแล้ววันนี้อย่าให้คิดจังสัน ลงทุนบ่แม่นหน่อยล้านเดี๋ยวนี้ฉันเดี๋ยวนี้ซ้อนุชเล่าสินอนเขาลงเกลือเขาลงบานนอน เขาทำเกียร์แล้ว เพราะว่าแล้วมีแต่จกอย่างเดียว นั่นแล้วเอาหน้าไปเป้าแม่นุชเด้อ
ฮะ
สุดลงทุนหลายตัดว่าท่านก็มีทีมสองทีมมือฮื้อจังสิแล้วพะนะแต่ว่าปีนี้ภาพรวมผมคิดว่าอลังการก็ปีที่แล้วมือแรงพร้อมพิสูจน์ในผลงานดีใจน้ำเจ้าภาพผู้ว่าจ้างสาวน้อยเพชรบ้านแพงปีนี้ครับ ดีใจน้ำครับเพราะว่าพี่น้องเสด็จเบิง ผลงานปีนี้ครับผมว่าว่าชีไล่ดอกเดี๋ยวพี่น้องจังเมืองมือแรกเนาะเอาให้อุ้งอิงพ่อพี่พ่อน้อง อีกจักเพลงสองเพลง ครับเอาจัดไป